ถึงแม้ราคาไข่ไก่จะขึ้นราคา แต่แม่ค้าร้านโจ๊กที่อุทัยยังสู้ กัดฟันขายราคาเดิม เพื่อไม่ให้กระทบกับลูกค้า น่ารักจริงๆเลยค่ะ ที่จังหวัดอุทัยธานี ร้านโจ๊กสวน 200 ปี ซึ่งขายมาเกือบ 20 ปี และนับเป็นขวัญใจของเด็กนักเรียน และผู้ที่ทำงานในช่วงเช้าจะแวะเวียนมาซื้อกันในทุกวัน จนร้านนี้ขายดีลูกค้าติดใจ โจ๊กของที่นี่เป็นโจ๊กข้าวไรซ์เบอร์รี่ ซึ่งมีความหอมและสีสันน่าทาน ราคาใส่ชามและใส่ถุงกลับบ้านเพียง 20 บาท ถ้าเพิ่มไข่ก็ 30 บาท ซึ่งเจ้าของร้านได้เล่าว่าขายราคานี้มานานแล้ว ถึงแม้ราคาไข่ไก่จะปรับขึ้นก็จริง แต่จะไม่ยอมขึ้นราคาให้เสียลูกค้า แต่กลับมาเปลี่ยนขนาดไข่ไก่แทน จากเบอร์ 2 เป็นเบอร์ 3 ซึ่งราคาไข่ไก่เบอร์ 3 อยู่ที่แผงละ 130 บาท ก็เรียกได้ว่าราคาขึ้นมาก เพราะก่อนหน้านี้ราคาแผงละ 90 บาทเท่านั้น พอมาในปีนี้ก็ขึ้นจนน่ากลัว ก็เลยอาศัยขายแบบเน้นจำนวนแทน ก็พออยู่ได้ และไม่กระทบรายจ่ายอาหารมื้อเช้าของลูกค้าด้วย และเจ้าของร้านยืนยันนะคะว่า จะขายราคาเดิมแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถึงแม้ไข่ไก่และข้าวของจะขึ้นราคากี่ครั้งก็ตาม ว้าว สุดยอดไปเลยค่ะ นับถือใจเจ้าของร้านจริงๆค่ะ ยังไงเบลล่าก็ขอให้ทางร้านขายดิบขายดี เฮงๆรวยๆปังๆเลยค่ะ ในครั้งต่อไปเบลล่าจะพาทุกคนไปที่ไหนของประเทศ อย่าลืมกดติดตาม TV5HD ONLINE ไว้นะคะ